การผ่าคลอดนะคะ หรือว่าที่เราเรียกว่า Cesarean section นะคะ ก็คือการผ่าตัดคลอดน้องออกทางหน้าท้องค่ะ ซึ่งในปัจจุบันต้องยอมรับว่าไม่อันตรายอย่างที่คิดนะคะ แต่ก็แน่นอนค่ะคุณแม่คะ ทุกการผ่าตัดย่อมมีโอกาสที่จะเกิดผลแทรกซ้อน ไม่ว่าจะแง่ของการติดเชื้อ หรือการบาดเจ็บต่ออวัยวะข้างเคียงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระเพาะปัสสาวะที่อยู่ด้านหน้า หรือลำไส้ที่อยู่ด้านหลัง มักจะเจอในกรณีที่คุณแม่เคยผ่าตัดมาแล้วหลายครั้ง หรือมีพังผืดในช่องท้อง ซึ่งคุณหมอจะระมัดระวังเต็มที่ในขณะดูแลอยู่แล้วนะคะสำหรับคุณแม่ที่ตัดสินใจที่จะมีการผ่าตัดคลอดนะคะ คุณแม่จะต้องมีการเตรียมตัวโดยการหลังจากเซ็นยินยอมการผ่าตัดแล้ว จะต้องงดน้ำงดอาหารอย่างน้อย แปด ชั่วโมงค่ะ เราจะมีการจองเลือดนะคะ เตรียมพร้อมไว้สำหรับถ้ามีการตกเลือดในขณะผ่าตัดนะคะ หรือว่าตกเลือดหลังคลอดนะคะ คุณหมอก็จะมีการให้คุณแม่อาบน้ำทำความสะอาดร่างกาย โกนขนบริเวณหัวหน่าว หรือตำแหน่งที่จะมีการลงแผลผ่าตัดนะคะ รวมตลอดจนถึงการให้น้ำเกลือ แล้วก็ใส่สายสวนปัสสาวะนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้กระเพาะปัสสาวะโป่งรบกวนในขณะผ่าตัด และป้องกันผลแทรกซ้อนจากการบาดเจ็บต่อกระเพาะปัสสาวะ ซึ่งเราจะมีการใส่สายสวนปัสสาวะหลังจากที่ให้ยาระงับความรู้สึกของคุณแม่เรียบร้อยแล้วค่ะ